เช้าวันเปิดภาคเรียนใหม่ บรรยากาศสดใสและมีชีวิตชีวา เสียงนักศึกษาพูดคุยกันคึกคัก ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยได้เริ่มต้นขึ้น แพรวาน้องใหม่ปีหนึ่งเดินชมมหาวิทยาลัยด้วยแววตาเป็นประกาย ความตื่นเต้นฉายชัดในทุกย่างก้าวของเธอ ขณะนั้นบูมเพื่อนร่วมชั้นเรียนได้เดินเข้ามาชวนแพรวาไปงานเลี้ยงรับน้องที่ร้านเหล้าใกล้ๆ บูมหว่านล้อมแพรวาอยู่นาน อ้างเหตุผลว่าถ้าไม่รู้จักเพื่อนเยอะๆไว้ อนาคตจะลำบาก แพรวาไม่อยากไปสถานที่แบบนั้น แต่ไม่กล้าปฏิเสธอย่างตรงไปตรงมา อีกใจหนึ่งก็กลัวจะเสียเพื่อน พบค่ำณร้านเหล้าใกล้มหาวิทยาลัย ในที่สุดแพรวาก็ต้องมาด้วยเนื่องจากถูกเกลี้ยกล่อมอยู่นาน และไม่สามารถปฏิเสธลูกตื้อของบูมได้ แพรวาถูกล้อมด้วยกลุ่มนักศึกษาที่กำลังเฮฮา ในมือของทุกคนมีแก้วเหล้า นี่ไม่ใช่งานรับน้องแล้ว นี่มันคือการมาดื่มเหล้าชัดๆ บูมไม่ปล่อยให้แพรวาลุกหนี เขาชวนเธอคุยอยู่ตลอดเวลา แพรวารู้สึกอึดอัดใจแต่ก็ยังฝืนยิ้ม บูมคะยั้นคะยอให้แพรวาดื่มเหล้าทีละเล็กน้อยเพื่อจะได้สนุก ด้วยความเกรงใจแพรวาทำตามที่บูมสั่งผ่านไปไม่นาน ภาพที่แพรวามองเห็นเริ่มพร่ามัว เสียงรอบตัวดังอื้ออึง แพรวารู้สึกเวียนหัว ไม่มั่นคง ตอนนี้แพรวาเมาเหล้าไปแล้ว ห่างออกไปไม่ไกลนัก เป็นที่นั่งของพีทนักศึกษาชายที่โดนหลอกมาที่งานรับน้องนี้เหมือนกัน พีทไม่ชอบดื่มเหล้า เขาเลยนั่งมองผู้คนไปเรื่อยเปื่อย พีทสังเกตเห็นแพรวาที่ถูกสั่งให้ดื่มเหล้าจนเมา พีทเห็นเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นจนเขามั่นใจว่าแพรวาเริ่มไม่ไหวแล้ว เธอกำลังถูกมอมเหล้าโดยชายคนนั้น ถ้าปล่อยไว้ แพรวาอาจถูกทำมิดีมิร้ายได้ พีทตัดสินใจลุกขึ้นแล้วตรงไปที่แพรวาทันที พีทก้าวเข้ามาอย่างไม่ลังเล เขาจับไหล่แพรวาเบาๆ และประคองเธอไว้ไม่ให้ล้มลง พีทกันบูมให้ไปอีกทาง บูมไล่พีทให้ไปไกลๆ อย่ามายุ่งแต่พีทไม่ทำตามที่สั่ง และพาแพรวาออกไปหน้าร้าน ไม่ทันไรตำรวจได้เข้ามาในร้านเหล้าสั่งให้ปิดเพลงเปิดไฟและตรวจค้นทุกคนในร้าน ตำรวจพบยาเสพติดซ่อนอยู่ในขากางเกงของบูม บูมถูกควบคุมตัวออกไปยังนอกร้านสีหน้าของเขาตกใจและหวาดกลัว เช้าวันรุ่งขึ้นที่สวนของมหาวิทยาลัย แพรวากล่าวขอบคุณพีทที่ช่วยเธอไว้ เธอรู้สึกเสียใจที่ไม่กล้าปฏิเสธคำชวนตั้งแต่แรก และยังทำตามที่คนอื่นสั่งเพราะถ้าไม่ทำก็กลัวว่าเพื่อนจะไม่คบ ถ้าพีทไม่มาช่วยเธอไว้ เธอไม่รู้ว่าจะต้องเจอกับอะไรบ้าง พีทสอนแพรวา ว่าเราควรเกรงใจคนดี และไม่จำเป็นต้องเกรงใจคนไม่ดีเพราะเขาอาจไม่หวังดีกับเราก็ได้ ครั้งต่อไปแพรวาควรปฏิเสธไปตรงๆ ถ้าใครมาชวนไปทำสิ่งที่เราไม่อยากทำ หลังจากผ่านเหตุการณ์เมื่อคืน แพรวาได้ทั้งข้อคิดในการใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท และเพื่อนใหม่นั่นก็คือพีทนี่เอง ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยของจริงได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว